สองอย่างนี้เท่าไหร่คะเฮีย
โอ้จะไปไหนครับเนี่ยแต่งตัวซะเสียวเชียว <laughs> ซะสวยเชียว
ก็นิดนึงอะค่ะ
<laughs> ทั้งหมด52 บาทครับ
โอเคโอเคค่ะ52 บาท เออนี่เฮียเห็นแก่ที่ฉันมาซื้อของที่ร้านเฮียบ่อยๆอะฉันขอแลกเงินสดเฮียสัก50 บาทได้ไหมอะเดี๋ยวฉันโอนให้นะเฮียสุดหล่อ
<laughs> เรียกเฮียสุดหล่อด้วย <laughs> เออเขินจัง <laughs> โอเคครับได้เลยไม่มีปัญหา อ่ะนี่ครับ50 บาท
อ่ะ ฉันสแกนแล้วนะคะ
โอเคครับเข้าแล้วครับ
งั้นฉันไปก่อนนะคะเฮีย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับ เออ คุณยังไม่ได้จ่ายค่าของเลยนะครับ
ฮะ อ๋อโทษทีค่ะพอดีว่าฉันลืมอะค่ะ
ครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ
<laughs> นี่ค่ะ2 บาท
เออเดี๋ยวครับ เออ ค่าของมันทั้งหมด52 บาททำไมคุณจ่ายมาแค่2 บาทล่ะครับ
โถเฮียหล่อแล้วเลอะเลือนนะคะเนี่ยก็ฉันโอนให้เฮียแล้วไง50 บาทอะ
อ๋อ <laughs> ใช่ใช่ใช่เฮ้ยคนหล่อก็แบบนี้นะครับหลงหลงลืมลืมนะครับ <laughs> หล่อแล้วก็ชอบลืมอย่างนี้แหละ <laughs> ครับ
ไม่เป็นไรค่ะฉันเข้าใจคนเราอะนะหน้าตาดีเท่าไหร่อะก็ยิ่งเลอะเลือนเท่านั้นนั่นแหละค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ชมเอ้ยยอมรับครับยอมรับ
<laughs> งั้นฉันไปนะคะ
ได้ครับไว้มาอุดหนุนใหม่นะ
ค่ะ
โอเคจ้า อืม อุ้ยหล่อจริงด้วยหล่อแต่เลอะเลือน <laughs> เออเนาะคนเรามันได้อย่างเสียอย่างนี้แหละหล่อก็อาจจะเลอะเลือนขี้หลงขี้ลืมหน่อยไอ้พวกที่จำได้แม่นๆไอ้พวกนั้นน่ะหน้าตาขี้เหร่
ขวดนี้ค่าตัวเท่าไหร่ครับเฮีย
ไหนนะครับ
ค่าตัวเท่าไหร่ครับ
อ๋อขวดนี้800 บาทครับ อะไรครับ อ๋อ ที่ดีดนิ้วเหรอครับ
เงินครับเงินกลัวเปียกนะครับ
อ๋อครับโอ้
ใครโทรมาตอนนี้วะเนี่ย <laughs> โทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ iPhone 16 Pro Max ก็เลยต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย
อ๋อ ครับผมต้องรู้ไหมครับ
ต้องรู้สิครับมันรุ่นใหม่เลยนะครับ
อ๋อ ครับครับ
ฮัลโหล ว่าไงนะ เออสัญญาณไม่ดีเลยว่ะ เออเฮียครับผมขอออกไปคุยข้างนอกได้ไหมครับในร้านสัญญาณไม่ดีเลยครับ
อ๋อโอเคได้เลยครับคุยธุระของคุณให้เสร็จก่อนครับได้ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ ฮัลโหล ว่าไงนะ <laughs> เฮ้ยพูดดังหน่อยดิ อ๋อได้ยินว่าไงนะ <laughs> เออ มึงพูดดังหน่อยดิ ดังๆหน่อย
เอ้าเฮ้ย มึงแค่ไปคุยโทรศัพท์มึงทำไมต้องวิ่งด้วยมึงเอ้าแล้วมึงเอาวิสกี้กูไปทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย